เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ผมก็เคยสงสัย วันก่อนผมบังเอิญไปเจอเพื่อนเก่า สมัยเรียนมหาลัย ชื่อตั้มจำได้ไหมที่เคยแต่เล่นเกม ตอนนี้กลายเป็น ซี อี โอ บริษัทสตาร์ทอัพไปแล้ว ผมเลยถาม เฮ้ย ตั้มทำไงวะ ถึงมาไกลขนาดนี้ ตั้มหัวเราะแล้วบอกว่า ความลับเหรอ มันง่ายมากเลยเพื่อน เลิกผัดวันประกันพรุ่งซะ ตั้มเล่าว่าเมื่อก่อนขี้เกียจมาก ทำงานค้างตลอด แต่พอเปลี่ยน mindset เริ่มจากทำอะไรเล็กๆ ให้เสร็จในแต่ละวัน ทีละนิดๆ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจน นอกจากนี้ตั้มยังบอกว่า อย่ากลัวความผิดพลาด ผิดพลาดคือครู เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จคือ ลงมือทำทันที และเรียนรู้จากความผิดพลาด อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีใครพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เริ่มเลย แล้วเจอกันที่จุดหมาย